ยี่สิบเอ็ด ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ choice แรกบอกว่ามีความหลากหลายสูง อันนี้ถือว่าใช่เลยครับภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเนี่ยเป็นลักษณะที่มีความหลากหลายสูงนะ เพราะว่ามันมีเรื่องการจับกันครับระหว่างแอนติเจนกับแอนติบอดีครับ การจับกันระหว่างแอนติเจนกับแอนติบอดีเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องของความที่ตัวแอนติบอดีเนี่ยมันต้องมีความหลากหลายประมาณนึงครับถึงจะสามารถจับเนี่ยกับตัวแอนติเจนที่มีลักษณะโครงสร้างที่ค่อนข้างจะมีความจำเพาะได้ครับ อันนี้ครับเป็นการจับคู่เนี่ยในลักษณะที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลายครับต้องให้มันเข้าล็อกกันพอดีถึงสามารถจับกันได้นะโอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้ครับก็สามารถเห็นภาพได้แล้วครับว่า ลักษณะภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเนี่ยที่ทั่วไปแล้วก็ยังมีการใช้แอนติเจนแอนติบอดีเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องความหลากหลายค่อนข้างจะสูงครับโอเคนะครับด้วยความที่แอนติเจนเนี่ยมีมากมายหลายชนิดครับตัวแอนติบอดีก็เลยต้องมีความหลากหลายตามไปด้วยครับอันนี้เนี่ยแสดงเห็นเลยครับว่าระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเนี่ยที่ต้องมีการจับกันให้ลงล็อกพอดีเนี่ยครับมันเป็นลักษณะที่มีความหลากหลายสูงนะโอเคนะครับ choice หนึ่งถือว่าเป็นไปได้เลยครับมาดู choice อื่นต่อครับ choice สองบอกว่ามีการตอบสนองภายในเวลาเป็นนาทีหรือชั่วโมง ระดับนาทีกับชั่วโมงนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ลักษณะของภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะครับภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเนี่ยเรามาดูกระบวนการคร่าวๆทั่วไปก่อนครับก็คือ การทำงานเนี่ยครับของตัว B cell เนี่ยที่ทำให้เกิดนะครับตัว Memory Cell กับ Plasma Cell ได้ครับ B cell เนี่ยครับหลังจากที่จับกับตัวแอนติเจนแล้วเนี่ยจะมีการกระตุ้นครับจาก Helper T cell ต่ออีกทีนึงครับตัว ซี ดี โฟร์ ตัวนี้นะ Helper T cell ครับเข้ามากระตุ้นตัว B cell ครับอันนี้วาดเป็นสีเหลืองนะ B cell เนี่ยครับพอได้รับการกระตุ้นจาก ซี ดี โฟร์ แล้วเนี่ยก็จะมีการแบ่งตัวออกมาเป็น Memory B cell กับ Plasma Cell ครับเป็นเซลล์เนี่ยครับเซลล์ความจำกับตัว Plasma Cell โอเคไหมครับกระบวนการเนี่ยขั้นต้นเป็นอย่างนี้นะในกรณีที่ตัวแอนติเจนเนี่ยเพิ่งเข้าสู่ร่างกายเป็นครั้งแรกครับแอนติเจนนะครับสมมติว่าชนิดนี้เนี่ยเพิ่งเข้าสู่ร่างกายเป็นครั้งแรกนะมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ B cell จะมีการแบ่งตัวนะครับเป็น Memory Cell กับ Plasma Cell ครับซึ่งกระบวนการนี้จะกินเวลาประมาณหนึ่งเลยครับกว่าจะเข้าสู่กระบวนการที่สามารถกำจัดแอนติเจนได้จริงๆครับบางทีเนี่ยใช้เวลาเป็นวันเลยนะครับสำหรับกระบวนการแบบนี้นะโอเคนะครับอันนี้ถือว่าไม่น่าจะใช้เวลาเป็นนาทีหรือชั่วโมงครับอาจจะเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานกว่านั้นครับอาจจะกินเวลาเป็นวันนะครับสำหรับกระบวนการตรงนี้หรือไม่ก็คืออาจจะเป็นการตอบสนองเนี่ยแบบฉับพลันทันทีไปเลยก็ได้ครับอาจจะกินเวลาเนี่ยไม่ถึงนาทีก็ได้เช่นอะไรครับเช่นกรณีที่เกิดภูมิแพ้ครับการทำงานของตัวเบโซฟิลเนี่ยครับที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้เนี่ยหลังจากที่เบโซฟิลหลั่งฮิสตามีนนะนะแล้วเกิดอาการภูมิแพ้เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะได้ครับแต่กรณีแบบนี้เนี่ยมันเกิดค่อนข้างจะเร็วมากๆครับไอระดับนาทีถึงชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะดูนานเกินไปนะเพราะว่าการเกิดภูมิแพ้เกิดค่อนข้างจะฉับพลันทันทีครับก็ถือว่าเร็วกว่าช่วงเวลานาทีถึงชั่วโมงตรงนี้อยู่ครับหรือไม่ก็คืออาจจะกินเวลาเป็นวันเลยครับถ้าเกิดว่าเป็นกระบวนการเนี่ยครับที่ทำงานโดย B cell ตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็ใช้เวลามากเกินครับโอเคนะครับตรงนี้จะเห็นภาพเขาว่านาทีถึงชั่วโมงเนี่ยไม่น่าจะใช่ลักษณะการทำงานของภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะครับ choice สองก็เลยตัดออกนะส่วน choice สามครับบอกว่า ระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะไม่มีการเกี่ยวข้องกับเซลล์ความจำอันนี้ไม่ใช่ครับ เห็นไหมว่า B เซลล์เนี่ยมันมีการแบ่งนะครับ กลายเป็นพลาสมาเซลล์ที่ปล่อยตัวแอนติบอดีกับ Memory B เซลล์ครับที่ในอนาคตเนี่ยพอเจอเชื้อโรคตัวเดิม สามารถครับเปลี่ยนเป็นพลาสมาเซลล์แล้วก็ปล่อยแอนติบอดีได้เหมือนกันครับ อันนี้ครับ Memory B เซลล์เนี่ยเราจะเรียกว่าเซลล์ความจำครับตามชื่อมาเลยนะ มีความเกี่ยวข้องแน่นอนครับกับภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะครับ choice สามก็ผิดนะ ส่วน choice สี่ครับบอกว่ามี macrophage ทำหน้าที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เนื้อเยื่อ อันนี้ก็ไม่ใช่ลักษณะการทำงานของภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะครับ ลักษณะการทำงานของภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเนี่ยอาจจะมีการใช้ macrophage มาเกี่ยวข้องครับ อย่างนี้นะครับ เวลาที่ตัวของพลาสมาเซลล์เนี่ยปล่อยแอนติบอดีครับ แล้วแอนติบอดีเข้าไปจับกับแอนติเจนเนี่ยครับลักษณะจะประมาณนี้ใช่ไหมแอนติบอดีนะครับไปจับกับแอนติเจนเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ มันมีโอกาสครับที่จะทำลายเนี่ยลักษณะโครงสร้างเนี่ยครับที่เป็นแอนติเจนแอนติบอดีเนี่ยที่เกาะกันอยู่แบบนี้ครับ มันมีโอกาสเนี่ยทำลายได้หลากหลายรูปแบบครับ รูปแบบหนึ่งในการทำลายลักษณะส่วนนี้ครับก็คือ การถูกจับกินด้วย macrophage ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้จะพอมีความเชื่อมโยงกันอยู่ครับของ macrophage กับภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะนะ ไม่ใช่ว่า macrophage เนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะเลยนะครับ มันก็เป็นกระบวนการหนึ่งครับในการกำจัดเชื้อโรคเนี่ยในขั้นตอนท้ายๆได้เหมือนกันครับ แต่ว่าข้อสี่เนี่ยก็ยังสามารถตัดออกได้อยู่ครับ เพราะว่าข้อสี่เขาบอกว่า macrophage ทำหน้าที่ทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เนื้อเยื่อ อันนี้ครับกรณีของมันเนี่ยคล้ายๆกับเวลาที่เราเนี่ยครับอาจจะได้รับบาดแผลบางอย่างครับ เนื้อเยื่อของเราเนี่ยอาจจะมีการฉีกขาดนะครับ แล้วก็เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่บริเวณปากแผลครับ อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบที่ไม่จำเพาะนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเช่น มันมีของแหลมบางอย่างนะครับที่มีเชื้อโรคติดอยู่เนี่ยเข้าสู่เนื้อเยื่อเราครับ แทงเข้าสู่เนื้อเยื่อเรา เกิดเป็นรอยแผลเกิดขึ้นแล้วเชื้อโรคเนี่ยครับเข้าสู่บริเวณด้านในของเนื้อเยื่อได้แบบนี้ กรณีแบบนี้ครับ macrophage เนี่ยสามารถเข้ามาจับกินได้เลยครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องมีการใช้พวกแอนติบอดีเนี่ยเข้ามาจับเชื้อโรคก่อนครับ macrophage เนี่ยสามารถเข้ามาจับกินในบริเวณของส่วนเนื้อเยื่อตรงนี้ได้เลย ไอลักษณะแบบนี้ครับ มันคือลักษณะการต่อต้านเนี่ยด้วยภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะครับโอเคไหมเห็นเชื้อโรคเนี่ยครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาครับ macrophage จับกินได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีการใช้แอนติบอดีเข้าไปจับนะ ถ้าไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับแอนติบอดีตรงนี้เนี่ยเราถือว่ายังไม่ใช่ลักษณะของภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะครับโอเคไหมข้อสี่เนี่ยครับเป็นกรณีตามรูปเลยครับคือเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย แล้ว macrophage เนี่ยวิ่งเข้าไปจับกินทันทีครับ อันนี้นะครับไม่ใช่ลักษณะของภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะครับ choice สี่ก็เลยตัดออกนะโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่า choice สี่เนี่ยอธิบายประมาณว่า macrophage เนี่ยเข้าไปจับกินครับไอโครงสร้างที่เป็นแอนติเจนแอนติบอดี complex แบบนี้เนี่ยอันนี้ครับค่อยดูเป็นลักษณะการทำงานของ macrophage ในระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะได้ครับ แต่กรณีที่มีลักษณะเนี่ยครับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เนื้อเยื่อเนี่ยแล้ว macrophage เข้าไปจับกินทันทีแบบนี้ อันนี้เป็นลักษณะของภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะนะโอเคนะครับ ตรงนี้ต้องแยกแยะนิดนึงครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ หนึ่ง ได้เลยนะครับ มีความหลากหลายสูงนะ โอเคนะครับ เราเช็คแล้วครับ สอง สาม สี่ เนี่ยตัดออกได้ครับ ก็ตอบข้อ หนึ่ง นะครับ